พจจิลงสนาม EP นี้มากันที่จังหวัดฉะเชิงเทราและตอนนี้พจจิอยู่ที่สนาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นสนามเหย้าของทีมแปดริ้วซิตี้นี่ครับกำลังวอร์มอยู่วันนี้พจจิค่อนข้าง exclusive นะลงมากลางสนามเปิดคลิปกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าเกมการแข่งขันก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วเหลืออีกเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะครับแมตช์นี้ก็จะระเบิดศึกขึ้นต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆว่าทั้ง2ทีมเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงฟอร์มกำลังไม่ดีนะโดยเฉพาะทีมเจ้าบ้านครับแปดริ้วซิตี้ที่ต้องบอกว่ายังควานหาชัยชนะไม่ได้เลยใน 3 เกมแรกที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขากลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งก็เลยหมายมั่นปั้นมือเป็นพิเศษว่าฉันจะต้องมีแต้มจากทีมเยือนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบิ๊กทีมเป็นอีกหนึ่งทีมตัวเต็งอย่างราชนาวีให้ได้ถ้าทำได้นี่รับรองว่าเรียกขวัญและกำลังใจกลับสู่ทีมมากมายอย่างแน่นอนส่วนทางด้านราชนาวีทีมเยือนก็ต้องบอกว่าเกมที่แล้วครับพลาดท่ามาจบไม่คมเองแถมกรรมการเอ๊ะๆหน่อยๆด้วยนะ
คือบางทีฟุตบอลมันก็โหดร้ายนะครับ บางทีเราบุกทั้งเกมเลยคู่แข่งเขาได้ยิง2ครั้งได้2ประตูครับ แล้วก็ ผมว่า เรื่อง อย่างลูกที่2เนี่ยเราควรจะได้ฟาวล์แต่พอไม่ได้ฟาวล์ผู้ตัดสินจะเป่าแต่ไม่เป่านะครับ ทำให้คู่แข่งเนี่ยได้ลูกโต้กลับมาแล้วเราก็เสียประตูจากลูกนั้นด้วยเรื่องผู้ตัดสินในที3ควรจะ อาจจะต้องเข้มข้นหน่อยครับ
เลยทำให้แพ้ไปเป็นเกมแรกของฤดูกาลนะครับราชนาวีก็เลยมีสถิติเพียงแค่ชนะ1เสมอ1แพ้1หล่นมาอยู่กลางตารางแล้วเกมวันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันเพราะถ้าไม่สามารถเอาชนะทีมแปดริ้วซิตี้ได้โอกาสที่จะกลับขึ้นไปหัวตารางหรือโอกาสที่จะลุ้นไปพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะเริ่มยากอาจจะเริ่มมีความกดดันมากขึ้นเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบก่อนทั้งการซ้อมการวอร์มของทั้ง2ทีมรูปเกมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเจอกันใน 45 นาทีแรกไปกันเลย
น้ำราชนาวี FC ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม อยู่ที่1-0
45 นาทีแรกนี่จบไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าทีมเจ้าบ้านแปดริ้วซิตี้ครับ สามารถออกนำราชนาวีไปได้1-0จากหมายเลข 10 อาชิตนะต้องบอกว่ารูปเกมใน 45 นาทีแรกเป็นทีมเยือนครับที่พยายามครองบอลแล้วก็บุกใส่เจ้าบ้านนะแต่ จบสกอร์ไม่ได้ครับเข้าพื้นที่สุดท้ายของทีมเจ้าบ้านไม่ได้แปดริ้วซิตี้วันนี้เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นและก็พยายามหาจังหวะสวนกลับจนกระทั่งมีจังหวะเด็ดจังหวะเดียวและสามารถทำประตูขึ้นนำไปได้ครับ ต้องยอมรับว่าเซอร์เด็ดเจเด็ดมีลาภเนี่ยค่อนข้างเครียดเลยนะกับ 45 นาทีแรกเดินออกไปด้วยอารมณ์แบบหงุดหงิดเล็กๆอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูครับว่าเซอร์เด็ดจะแก้เกมให้ราชนาวีกลับมามีแต้มและมีโอกาสถึง 3 คะแนนเลยหรือเปล่าส่วนเจ้าบ้านครับด้วยตอนนี้นำอยู่กำลังใจมาเต็มกองเชียร์คึกคักมากๆแล้วเนี่ยมีโอกาสแล้วครับที่จะคว้าชัยเกมแรกของฤดูกาลซึ่งจะเป็นแมตช์ที่ 4 นะถ้าสามารถทำได้นะครับเกมที่ 4 ถึงจะได้ชัยเกมแรกต้องรอดูครับว่า 45 นาทีหลังราชนาวีจะกลับมาได้หรือไม่หรือจะเป็นทางด้านแปดริ้วซิตี้ที่วันนี้จะได้คึกคักดีดาเดี๋ยวไปตามต่อใน 45 นาทีหลังกันครับ จบลงมาแล้วนะครับสำหรับไทยลีก 3 matchday ที่ 4 แปดริ้วซิตี้ก็สามารถเฉือนเอาชนะราชนาวีสโมสรไปได้
ครับ
1-0 และข้างๆผมคนนี้คือพี่อินดี้เซฟานั่นเองฮะนักพากย์บอลเดินสายรวมถึงไทยลีก
ครับ ครับผม ครับ
3 นี้ด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นเหมือนโฆษกทีมด้วยปะ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับกับชัยชนะเกมแรกของทีมสักที
ใจหายใจคว่ำตรงๆนะใจหายใจคว่ำเลยแบบสั่นไปหมดครับไม่ก็คือพูดสั้นๆขอพูดแค่สั้นๆครับ
ครับ
แพ้เป็นพระชนะเป็นแล้วครับ
เอ้ย <laughs> หลังจากที่ชนะเป็นไหมมาอยู่3เกม
ใช่
วันนี้เกมที่4ชนะเป็นแล้ว
ชนะเป็นแล้วครับ
แล้วพี่คิดว่ารูปเกมวันนี้แปดริ้วซิตี้ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน
โอ้ลูกเกมเนี่ยก็มองดูนี่เราเป็นรองเขาเยอะนะเป็นรองเขาเยอะแต่ว่าด้วยความที่เด็กใจสู้ครับ
อืมอืม อืม
ก็มีแค่นั้นครับเด็กใจสู้แล้วก็ช่วยกันเล่นทุกคนในทีมช่วยกันครับผม
อืม อืม อืมแล้วเรื่องกรรมการล่ะระหว่างเกมเนี่ยโอ้โหมีเสียงโห่เสียงฮากันตลอด90นาทีเลยวันนี้พี่รู้สึกไงบ้างกับกรรมการตัดสินในวันนี้
สำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมเลย
อืม อืม
ผู้ตัดสินเนี่ยเป็นผู้ที่แบกรับภาระหนักมาก
ต้องเห็นใจ
นะครับ ต้องเห็นใจนิดนึงนะครับก็ผมก็เคยด่าเขาแหละแต่คือ
อ่า
มานั่งดูแล้วก็คือเขาเป่าดีเสมอตัวนะครับ
อืม ครับ
เป่าไม่ดีก็คนก็ด่านะครับเป็นอาชีพที่ต้องรองรับการด่าให้มากที่สุดครับ
ไม่ดี อ่า เหมือนนักพากย์ไหมพากย์ดีเสมอตัวพากย์ไม่ดีก็โดนด่าอะไรอย่างงี้ไหม
เหมือนกันครับ
โอเคแล้ว ทีมแปดริ้วซิตี้นับหนึ่งกับชัยชนะแล้วเมื่อกี้ไปถามโค้ชอัตพงศ์มาเขาบอกว่าหวังเก็บ12แต้มในเลกแรกพี่คิดว่าหลังจากเนี้ยจะทำได้สำเร็จไหม
ครับ ก็ต้องดูกันไปครับนัดต่อนัดครับดูไปนัดต่อนัดครับก็ยังตอบอะไรไม่ได้นะครับต้องอยู่ที่นักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชนะครับว่าจะทำงานได้ดีแค่ไหนครับผม
อืม อืม ครับส่งสุดท้ายละพี่ช่วยบอกแฟนบอลแปดริ้วให้มาดูทีมรักของตัวเองมากกว่านี้หน่อย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณอยู่ตรงไหนของโลกนะครับเปิด AISPLAY ครับเชียร์แปดริ้วได้ทุกที่ทุกเวลาไก่นาจอมพลิ้วแปดริ้วซิตี้ขอบคุณครับ
โอ้รู้งานด้วย <laughs> รู้งานจริงๆขอบคุณมากครับพี่เอนดี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับพจจิลงสนามใน
ครับผม
EP หน้าส่วนพจจิจะไปลงสนามที่ไหนรอติดตามกันได้นะจ๊ะวันนี้ผมลาไปพร้อมกับพี่อินดี้จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย